สวัสดีครับพี่น้องนายเสาเข้าครัวคือเก่าเด้อครับมื้อนี้ก็สิเฮ็ด ซั่วน่องไก่เด้อครับผม ซั่วผมสิตุ๋นทั้งน่องเลยเด้อครับผม สิเฮ็ดจั่งใดไปติดตามเลยครับผม หาเครื่องหอมก่อนพี่น้อง ไปเด็ดใบมะกรูดก่อน เพิ่มความหอมเด้อครับผมอันนี้ก็ออกหลังบ้านนี่ละ เก็บใบมะกรูดหลังบ้านนี่แหละครับผมอยู่ง่ายๆ อันนี้ผมต้มมันนั่นไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยถึงเราสิปลูกเองเราก็ต้องล้างเด้อถึงฝนสิตกเราก็ต้องล้างเด้อพี่น้องเด้อใบมะกรูด ใส่ลงไปเลยครับผม ในน้ำตุ๋นน้ำต้มของผมสิมีกระเทียมรากผักชี พริกไทยเด้อครับผม แล้วผมสิมาโขลก ตะไคร้ พริกแห้ง เกลือ แล้วก็กระเทียมเนี่ยสิโขลกให้ละเอียดเด้อพี่น้องเด้อ โขลกให้ละเอียดเลย พอโขลกละเอียดเสร็จปั๊บ เนี่ยเอาไปใส่หม้อแกงเลยพี่น้อง ใส่หม้อแกงเลยเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ผมสิตุ๋นไก่ ผมใส่เครื่องใส่หยังตุ๋นสิตุ๋นให้ไก่มันเปื่อยก่อน แล้วใส่ เครื่องที่ตำลงไปเมื่อกี้เนี่ย ไปเพิ่มรสชาติ พอน้ำเดือดปั๊บผมใส่มะขามเปียกเด้อพี่น้องเด้อ ใส่มะขามเปียกนิดหน่อยไปตัดรสชาติให้มีความเปรี้ยวหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้อง พอใส่มะขามเปียกเสร็จปั๊บใส่เห็ดนางฟ้าเลยพี่น้องครับ ใส่เห็ดนางฟ้าเลย ดอกใหญ่ๆกินเห็ดมีประโยชน์เด้อพี่น้องเด้อไปซอยดูดซับ สารพิษในร่างกายเด้อพี่น้อง มีประโยชน์เด้อครับ ใส่เห็ดลงไปแล้วครับผม เนี่ย ตั้งตุ๋นให้ไก่ดีๆปรุงรสชาติเลยพี่น้องอันนี้ผงนัวเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ผงนัวเข้าไป ใส่น้ำปลาร้านำครับผม น้ำปลาร้าปรุงรส อย่าลืมเด้อผงนัวน้ำปลาร้า อันนี้คือข้าวคั่วเด้อครับผมสิใส่ข้าวคั่วอยู่ 2 ช้อนแล้ว 3 ช้อนเลยพี่น้องใส่เพิ่มความหอมเด้อครับ เพิ่มความหอม ให้น้ำแกงเรามันเข้มข้นนำ เนี่ยใส่ปรุงรสชาตินี่เสร็จแล้วก็สิตุ๋นไปเรื่อยๆครับ ตุ๋นจนกว่า น่องไก่เฮาสิเปื่อยเด้อพี่น้องพู้นแล้วเปิดฝาขึ้นมาเห็นบ่เนี่ย เว้ยรสชาติเฮาชิมได้แล้วเด้อปรุงรสชาติตามใจชอบเด้อมักเผ็ดใส่เผ็ดมักเปรี้ยวใส่เปรี้ยว เนี่ยพอได้รสชาติที่ต้องการ เอาผักชี โรยลงไปครับเพิ่มความหอมอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่มความหอมเข้าไป ทั้งผักชีใบเลื่อยทั้ง ผักชีไทยเฮานี่นะครับ โอ้เป็นตากินนะพี่น้องหอมอย่างคักเลยหอมไอ้ ข้าวคั่ว ปรุงเปื่อยเต็มที่แล้วครับผมเปื่อยยุ่ยเลยเนี่ย แต่ว่าสภาพ ยังสวยงามครับตุ๋นไฟอ่อน นะ น่องไก่เฮาสิคงสภาพได้สวยงามจังใดก็อย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับผม